สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK TV วันนี้เราพบกันวันที่ 14 สิงหาคม 2568 นะตรงกับวันพฤหัสบดี จริงๆวันนี้เป็นวันดีฮะเขาเรียกวันครูเนาะ ครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามีข่าวนะฮะ ที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ อันเนื่องมาจากการเดินหน้าทำงานของทีมงานเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานของ SSK TV ทีมงานของกระผมเต่านินจา และทีมงานของบก.เจี๊ยบแม่สายนิวออนไลน์ นะครับ ที่เราได้จับมือกันเดินหน้าทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน และคนทุกชาติพันธุ์อย่างต่อเนื่อง รวมทั้ง การส่งเสริมให้เกียรติ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ดีๆปลัดอำเภอนายอำเภอที่ดีๆที่ทำงานเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน จริงอยู่ครับการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำบัตร ก็ต้องมี ติด ไม้ติดมือติดปลายนวมบ้างนะครับเราไม่ว่ากัน แต่การที่ตั้งโต๊ะแล้วดำเนินการ นะครับ เรียกร้อง นะครับบีบบังคับเนี่ยมันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนชาติพันธุ์ ด้วยเหตุดังกล่าวเราจึง พยายามที่จะบอกกล่าวนะ แล้วก็จี้ ไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ถามว่าทำไมต้องเป็นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย สิ่งหนึ่งที่เราเป็นห่วงก็คือ การที่ มีกลุ่มพม่ากลุ่มโรฮิงญากลุ่มจีนเทาและกลุ่มว้าแดงบางกลุ่มนะ ที่เคยซื้อบัตร089บัตรหัวหกไว้ แล้วเข้ามาทำ ต่างด้าวถาวรในประเทศไทย มีกระแสการเรียกเก็บเงินถึงหัวละเป็นแสนนะครับ ส่วนในประเทศไทยก็เก็บ ขั้นต่ำก็ 21,500 ถึง 25,000 ถึง 30,000 และถ้าใครต้องการแก้เอกสารก็ต้องเพิ่มอีก 10,000 บาท สร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เราจึงได้เสนอแนะนะครับมาโดยตลอด เกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้กับทางท่านนายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ก็ยังเห็นยึกยึกยักยักจะดำเนินการอย่างไรก็ไม่ทำ มีการปล่อยให้ บรรดานายหน้านะครับ คอยมาจัดคิว แล้วก็มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มนะ เขาเสียไปแล้วคนละ 20,000 กว่าบาทต้องมาเสียเพิ่มในการจัดคิวอีก เราทราบว่า เรียกเก็บเงินหัวละ 1,500 ถึง 3,000 บาท นะครับ เก็บตรงศาลาหน้าอำเภอนั่นแหละครับ เมื่อเก็บเสร็จคนเหล่านี้ก็จะได้ คิวนะฮะ ส่วนคนที่เหลือก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ชะตากรรม การกระทำอย่างนี้ถือว่าเป็นการทุจริตนะเป็นการกระทำโดยมิชอบ นะ แล้วกระแสข่าวนะ ก็เป็นที่น่าติดตาม อันเนื่องมาจากบอกว่ามีคนชื่อเอ๊ะอะไรเนี่ยนะครับ เป็นคนสนิทของคนที่สนิท กับทางท่านนายอำเภอแม่สาย เราก็เกรงว่าข่าวนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ นะครับ อาจจะเกิด การใส่ร้ายป้ายสีหรือเปล่า เราพูดด้วยความเป็นธรรม ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดความเสื่อมเสียถึงทางนายอำเภอได้ ซึ่งท่านจะรู้หรือไม่รู้เราไม่ทราบนะ เพราะเราเองก็พยายามที่จะประสานกับท่านนะแต่ท่านก็ไม่ดำเนินการ ที่จะแก้ไขตรงนี้ จนล่าสุดนะฮะจากการที่เรามีการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเราได้ทราบว่า ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการนำเสนอข่าวผ่านไปถึงท่าน ท่านได้ลงมาดูนะพร้อมให้มีการจัดคิวการถ่ายบัตร โดยมีการจับฉลากแล้วก็ไปยื่นคำร้องนะครับ ซึ่งก็น่าจะเรียบร้อยดีนะผมว่านะ แต่เราก็อยากจะถามทางท่านนายอำเภอแม่สายว่า แล้วไอ้ที่ผ่านมา จับฉลากผ่านไม่ใช่ ยื่นเรื่องยื่นราวผ่านไปแล้วแล้วมีการเก็บเงินไปแล้วนั้นเนี่ย ท่านจะแก้ไขอย่างไร นะ จะให้เขาเอาเงินมาคืนหรือเปล่า หรือว่าปล่อยเลยตามเลยเงินเข้ากระเป๋าไปแล้ว เข้ากระเป๋าใครบ้าง ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ ส่วนคนที่ได้จับฉลาก จะจับอย่างนี้ตลอดไป หรือว่าเพื่อเป็นการสร้างภาพ กลบกระแสข่าวที่กระผมเต่านินจาออก นะ ที่ร่วมกับบก.เจี๊ยบแม่สายนิวออนไลน์ออกหรือเปล่า และถ้าทำตลอดไปอย่างนี้มีการเก็บเงินหรือไม่นะครับ และไอ้ที่เก็บไปแล้วเนี่ยนะใครคือตัวรับผิดชอบตรงนี้ ก็ต้องถามไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย ให้สอบถามทางท่านนายอำเภอว่าเรื่องนี้มีจริงหรือไม่ นะครับ เพราะคนของท่านที่ใกล้ชิดมีกี่คนเรามีสตอรี่หมดแล้ว เรารู้หมดแล้วนะโกหกผมไม่ได้หรอกนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นที่เราเป็นห่วง ก็คือว่า เกรงว่าจะมีไส้ศึก แอบเข้ามา ในขณะที่พม่าเอง ก็ไม่ค่อยได้สามัคคีกับไทยเท่าไหร่นัก เพราะยังมองไทยอย่างคลางแคลงนะฮะ เหมือนกับกรณีของว้า ที่ทำเหมืองแร่แรเอิร์ธแล้วก็ปล่อยสารตะกั่ว สารเคมีลงสู่แม่น้ำต้นน้ำ ทำให้แม่น้ำอายแม่น้ำกกนะฮะ แม่น้ำแม่สายปนเปื้อน มันก็เดือดร้อนทั้งพม่าทั้งไทยทั้งว้าแดงด้วยนั่นแหละนะทั้งว้าทั้งไทยอะครับ แต่พอเราถามว่าตรงนี้จะแก้ไขอย่างไรเขาบอกว่า แก้ไขไม่ได้ เพราะว่า คนที่ เราไปถ้าเราไปพูดกับว้าโดยตรงเลยเนี่ย นะพม่าก็ไม่ยอมเพราะเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ของพม่า อ้าว ก็แล้วถ้าเราไปคุยกับพม่า พม่าก็แก้ไขให้หรือเปล่า นี่แหละครับนี่คือสาเหตุ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่า ในขณะที่ประเทศไทยขณะนี้นะครับเวลานี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยอยู่ในภาวะสงครามนะ เราแค่พักรบกับเขมร และน่าจะมีการเปิดกันอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ ถามว่าใจจริงเราอยากให้เกิดไหมไม่อยากให้เกิดหรอกครับไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม นะครับ เพราะทางด้านพม่าทิศตะวันตกนะ ก็ยังมีการสู้รบของชนกลุ่มน้อยกับพม่า นี่คืออันตรายต่อประเทศไทย ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะ จึงอยากจะแจ้งไปยังท่านภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยตรงเลย แล้วก็รักษาการนายกรัฐมนตรีครับ ผมอยากจะเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่า ในการทำบัตรชาติพันธุ์เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยนะครับ มีการรีดเงินกัน หัวละ 20,000 ถึง 30,000 บาท ผมอยากจะให้ท่านดูตัวเลขครับ เพราะถ้าเราเอาตัวเลขค่ากลางนะจาก 20,000 ถึง 30,000 ถึง 40,000 เนี่ยนะครับ เราเอาตัวเลขตรงกลางนะครับ ถัวเฉลี่ยหัวละ 25,000 บาท ถ้าเราคูณกับ 483,000 คน เราจะได้ตัวเลขกลมๆออกมาเลยครับว่า เงินที่มีการทุจริตเกี่ยวกับการทำบัตร ชาติพันธุ์ในครั้งนี้ทั่วประเทศ เป็นเงินถึง 12,075 ล้านบาท 20,000 กว่าบาท 20,000 กว่าล้านนะครับ หมื่นกว่าล้านครับ 12,075 ล้านบาท ถามว่าเงินเหล่านี้ไปอยู่ในกระเป๋าใคร ไล่มาตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านปลัด นะนายอำเภอ ปลัดจังหวัดรองผู้ว่าผู้ว่าอธิบดีปลัดกระทรวงนะรัฐมนตรี เงินเหล่านี้ไปอยู่ที่ใคร ผมไม่ได้กล่าวหานะฮะแต่ผมถาม ว่าเงินจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นเงินไม่ใช่น้อยเลย มันไปอยู่ที่ใคร นะ ดังนั้นผมจึงอยากให้ ท่านภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง นะครับแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย ให้ดำเนินการ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ทุกจังหวัดทุกอำเภอทั่วประเทศ และเปิดศูนย์รับร้องเรียนเลยครับ นะ เปิดศูนย์รับร้องเรียนเลยว่า ใครที่ถูกรีดไถเงินนะครับให้มาแจ้งที่ศูนย์ นะอย่าใช้ศูนย์ดำรงธรรมนะฮะมันเป็นศูนย์ดำรงกรรม แต่หลายที่ก็ดีนะแต่บางที่ก็เฮงซวย เพราะฉะนั้น เอาศูนย์ใดศูนย์หนึ่งเนี่ยมาตั้งเลยและให้เขาไปลงชื่อร้องเรียน ว่าใครได้เสียเงินบ้างใครเอาเงินให้กับใคร หรือไม่ก็ให้ประกาศนะเครื่องขยายเสียงทุกอำเภอเลยทั่วประเทศ ว่าใครที่เสียเงินในการทำบัตรในครั้งนี้ ถ้าเสียจริงมาลงชื่อแล้วเสียให้กับผู้ใหญ่บ้านกำนันคนใด หรือปลัดคนไหนนายหน้าคนไหน นะครับเจ้าหน้าที่ คนใดนะครับ แล้วจะได้เอาเงินคืนนะครับเอาเงินคืนเหลือไว้แต่ค่าธรรมเนียม นะ เมื่อเขาทำบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะไปสมนาคุณด้วยตัวเขาเองคนละพัน 2,000 5,000 หมื่นแล้วแต่ อันนั้นถือว่าให้ด้วยความเสน่หาเราไม่เกี่ยว แต่ณวันนี้เราต้องการอยากรู้ว่า เงิน 12,075 ล้านบาทอยู่ที่ใครและใคร โกงใครกิน นี่คือปัญหาครับเพราะฉะนั้นกลับผมเต่านินจาจึง ขอร้องเรียนนะฮะ ก่อนที่ผมจะส่งหนังสือไปเนี่ย ผมร้องเรียนด้วยการนำเสนอข่าวก่อนนะฮะ ถ้าท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ สนใจที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เพราะมันเป็นรอยด่าง รอยติฉินนินทา นะครับ ผมได้ทราบข่าวว่ามีสสของพรรค บางพรรคเข้าไปพูดในสภาแล้วแต่เรื่องก็เงียบแต่ผมเต่านินจาไม่เงียบครับ เพราะเราเป็นห่วงหนึ่งความมั่นคง ที่ไปขนเอาคนต่างด้าวที่ไม่ใช่อยู่ในประเทศไทยจริงๆเนี่ยนะมาทำบัตรเพื่อเงิน เราก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นสายเป็น ไส้ศึกอะไรต่อมีอะไรหรือเปล่านะครับ จึง แจ้งไปยังท่านภูมิชัยเวชยธรรมนะ ภูมิธรรมเวชยชัยขออภัยนะครับ ให้ สั่งการและตรวจสอบตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ทีนี้ปัญหาที่สองนะเรื่องของเขมรนะ ที่เขมรมีทั้งการก่อกวนรุกรานทั้งทำร้ายทหารไทยโดยการวางระเบิด นะครับ อยากจะขอให้ท่านรักษาการนายกครับจัดการขั้นเด็ดขาดนะสั่งการเลยครับ แล้วท่านจะได้เป็นขวัญใจประชาชนอย่างแน่นอน ปิดด่านปิดตายทุกด่านหยุดส่งสินค้า ออกประกาศเลยครับว่า สินค้าทุกชนิดเป็นยุทธปัจจัย บริษัทไหนก็ตามที่ส่งเข้าเขมร นะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะครับถือว่า เป็นการ ขบฏนะโทษก็คือ ประหาร นะ ถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าปัญหาตรงนี้ จะจบ และเขมรก็จะพินาศ นะเขมรก็จะพินาศ เราก็จะรบไม่ต้องมากนะ แต่ปรากฏว่า มีรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ฮะ มีการดิ้นรนครับ ไปเจรจากับลาว ขอผ่านทางลาวเพื่อที่จะส่งสินค้าให้กัมพูชา มันคืออะไรครับ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรรักษาการนายกลองไปตรวจสอบดูหน่อยสิครับ ว่าข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยมันจริงหรือไม่ นะ ทั้งๆที่สถานการณ์บ้านเมืองเกิดศึกสงครามยังมีใจจะส่งสินค้าของกินของใช้ไปขายให้ศัตรูครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นไว้วางใจอะไรไม่ได้ครับ ในขณะที่มันกำลังจะอดตายในขณะที่มันกำลังจะมากราบตีนส้นตีนไทยเนี่ย คุณกลับพยายามที่จะเอาสินค้าไปป้อนให้เขมร โดยการดิ้นรนขอเจรจากับทางลาวนะขอผ่านทาง ส่งสินค้าไปกัมพูชา เป็นการดิ้นรนอย่างมากเลยนะของรัฐมนตรี ในคณะรัฐบาลนี่แหละครับ นะที่ร่วมกับนายทุน เขาไม่ได้มองเห็นความสำคัญของทหาร นะไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศนักรบชุดดำทหารพราน นักรบของพระองค์ดำ และตชด.ทั่วประเทศนะครับ นะทหารทุกเหล่าทัพทั่วประเทศทหารพรานทั่วประเทศตชด.ทั่วประเทศที่ตรากตรำปกป้องอธิปไตยของชาติ ได้รับบาดเจ็บแข้งขาขาดถูกเขมรยั่วยุถูกเขมรก่อกวนด้วยโดรน เราก็ยังยื้อเรื่อง แถมยังจะมีการเจรจานะ ขอเอาสินค้าผ่านไปให้เขมรมันคืออะไรครับ นี่แหละครับท่านภูมิธรรมครับ ที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านอาจจะพอใจหรือไม่พอใจผมไม่ทราบ และท่านก็บอกว่าถ้าใครพูดถึงท่านท่านจะฟ้อง ถ้าผมพูดถึงท่านอย่างนี้ท่านจะฟ้องก็ฟ้องเถอะครับผมสู้ นะเพราะผมไม่ได้ด่านะผมแนะนำแล้วก็สอบถามเพื่อ ให้เกิดความเป็นธรรมต่อทหาร ลูกหลานของประชาชน นะ อย่างที่เขาบอกว่า ท่านลองไปเดินตรวจแนวดูนะครับแล้วท่านก็จะรู้ความจริงว่ามันทุกข์ยากลำบากแค่ไหนอย่างไร นี่คือสิ่งที่ผมเต่านินจาออกมาเรียกร้องครับ และประการสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ เขมร มีอุปนิสัยใจคอไม่แตกต่างจากพม่าครับ เขมรคือกลุ่มละแวกเก่านะในอดีต ที่ถูกตัดหัวเลือดล้างตีนนะครับเพราะความทรยศคิดคด ที่ ไม่เคยคิดดีต่อประเทศไทย นะครับ พม่าก็เช่นเดียวกันครับ ผมได้รับบทความหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นข้อคิดสั้นๆพม่าคิดว่าทุกเผ่าพันธุ์ในประเทศคือทาส ที่ต้องตกอยู่ใต้อุ้งตีน นะ ตกอยู่ใต้อำนาจ ของพม่า ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ใดก็ตามในพม่าเนี่ยพม่าถือว่าเป็นทาส ที่จะต้องอยู่ใต้อุ้งตีนของพม่า เช่นเดียวกับในอดีตนะเหมือนฝรั่งที่ดูถูกนิโกรว่าเป็นทาส ชนกลุ่มน้อยในพม่าจึงต้องลุกขึ้นสู้และ ต้องการอิสรภาพ แต่วันหนึ่ง ถ้าพม่าทำสงคราม กับชนกลุ่มน้อยและสามารถเอาชนะหรือสงบลงได้ ควบคุมได้ มันกัดไทยอย่างแน่นอน มันเองก็ไม่แตกต่างจากเขมร มันเล่นไทยทุกด้าน มันตัดกำลังไทยทุกวิธีการ แม้แต่เรื่องของให้ว้าปล่อยสารเคมีลงลำน้ำ นั่นก็เป็นแผนของมัน แต่เราก็ยังไป เชิดชู ผมจึงอยากจะถามว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย จะแก้กันอย่างไร ผมเคยบอกว่าปิดทุกด่านปิดตายเลยด้านเขมร งดส่งสินค้าทุกชนิด ใครส่งถือว่าเป็นยุทธปัจจัย นะถือว่าขบฏจับประหารชีวิต แล้วแรงงานเขมรตอนนี้ผลักดันออกไปเกือบหมดแล้วอย่าไปตกอกตกใจฮะ นะครับ 2ให้ตรวจสอบและสกรีนแรงงานเถื่อนพม่าทั้งหมดผลักดันกลับครับ เราไว้วางใจสองชนชาตินี้ไม่ได้ และ 3ผมบอกว่าให้จับมือกับชาติพันธุ์ เรามีแรงงานเหลือเฟือ ที่เป็นคนชาติพันธุ์และเขาเหล่านี้มีความจงรักภักดี นะต่อแผ่นดินไทยต่อในหลวงของไทย แต่เราไม่เอาครับ ก็ไม่ทราบว่า คิดอย่างไร แต่ผมก็อยากจะบอกกับท่านรักษาการนายกว่าลองพิจารณาดู นะครับ เขาพร้อมที่จะเข้ามา support เป็นแรงงาน แทนพม่าแทนเขมร แต่ไม่ใช่ทำพาสปอร์ต CI ครับ และการที่เราทำพาสปอร์ต CI ก็เพื่อที่จะเอาเงินกันจะกินกันจะโกงกันนะครับเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราออกบัตร 089 ให้แต่มี MOU ถ้าทำดีอยู่ต่อทำไม่ดีในประเทศกลับคุณจะกลับไปที่ใดก็ตาม นะฮะทำอย่างนี้ประเทศไทยจะแข็งแรง นอกจากจะแข็งแรงเรื่องด้านเศรษฐกิจภายในนะครับ เรายังจะได้เศรษฐกิจภายนอกในรัฐฉาน ที่สามารถประสานถึงจีนถึงอินเดียถึงบังคลาเทศ นะประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะเขาต้องการสินค้าไทยเป็นอันดับหนึ่ง เราก็จะมีการส่งออกมากกว่าส่งเข้า พม่าอาเนปิดอร์กับเขมรด้วยซ้ำ นะครับเพราะกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนใหญ่ นะมีอาณาเขตปกครองมากกว่าพม่า นะครับและนอกจากนี้ที่สำคัญ เราสามารถ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน สามารถสร้างกองกำลังจากพี่น้องชาติพันธุ์เหล่านี้ได้ มหาศาลเลย และไม่ต้องมาฝึกมากเขารบเป็นอยู่แล้ว เห็นไหมครับนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยได้เปรียบแต่ประเทศไทยไม่ทำ ก็ไม่ทราบว่า คิดอย่างไร ดังนั้นวันนี้ผมเต่านินจาจึงนำเอาเรื่องนี้มาเสนอ ให้ท่าน ภูมิธรรมเวชยชัย นะครับ รองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งรักษาการ นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดำเนินการตามนี้ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ารักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประชาชนชาวไทยและพ่อแม่พี่น้องประชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์จริง ท่านทำสิ่งนี้ ท่านจะกลายเป็นฮีโร่ในทันทีเลยครับ